ไม่เป็นแขก VIP แล้วเหรอ
สวัสดี มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน
<laughs> นี่คือการทักทายทำไมมันดูลูกทุ่งขึ้นทุกวันแล้ววะ ทำไมมันดูหมองๆอ่ะหน้าจออ่ะ
หน้าเราหรือหน้าจอ อ่ะวันนี้ดึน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 
นี่คือดนตรีเหรอ
นี่คือที่เปิด sound effect ใช้เพลงอะไรไม่ได้ไงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เยอะเอาไปไป
เดี๋ยว เราไม่ขายขำดิ เราไม่ได้มาสายนี้
อ่ะเอาดิ เอาดิให้พูดถ้าเปิดให้พูดอีกก็จะไป
ขยับวันนี้เราจะมาดูน้องวิน ภารกิจวินต้องพิชิตความเป็น CEO ให้ได้
พิชิตเหมือนเป็น
จะมีแคมเปญ
ภารกิจของน้องวิน
ภารกิจวินจะมีทั้งหมด3 EP แต่เราจะดู
EP
EP สุดท้าย
3 ไม่ต้องถามว่าเพราะอะไร
พี่ไบร์ทมา
พี่ไปมา
ขออภัยแขกรับเชิญท่านอื่นแต่รู้ไว้เลยว่าเราอะ
แต่ว่า แต่เจนนี่ก็ขำนะจริง
ใช่ใช่ใช่เจนนี่ก็ขำ
แต่ก็ไม่แน่หรอกเราอาจจะมา ในอีก2 EP ก็ได้
เพราะว่าจริงๆมีวินทั้งอีกทั้ง2 EP อะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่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 
เราจะไม่พูดว่าเราไม่ทำแต่ตอนนี้เราเลือกทำ EP 3ก่อนเพราะว่ามีพี่ไบร์ท
ใช่ใช่
โอเคเริ่มดูกันเลยไหม
เริ่มเลยไป
ขออภัยองศาหน้าพอดีเปิด YouTube ขึ้นทีวีนะจ๊ะมันก็จะเงยๆหน่อย
เงย
เริ่ม
อ่ะ
เสียงทำไมมันเบาอ่ะ
สวัสดีครับ ผมวินเมธวินนะครับวันนี้นะครับผมกำลังจะได้เป็น
เปิดเสียงสิ
CEO ของ Lazada ครับทุกคน
นี่กลับไปบ้านก็เป็น CEO ได้นะเราอ่ะ
โดยมีข้อแม้ว่า ผมจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ 3 ภารกิจครับ ในแคมเปญ Lazada 11 11 ถูกสุดใน
เขาชอบใส่กางเกงขาวจริง
ใช่ใช่ดูเป็นลูกคุณชาย
รอบปีนะครับ วันนี้วันเดียวเท่านั้นครับ
พี่เขาก็เลยชอบใส่กางเกงขาวไปด้วยเลยนะ
และนี่คือภารกิจสุดท้ายของผมแล้วนะครับมาติดตามกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่
ใช่วินเป็นเด็กรักสะอาด
เจ็ด
ยผมจะได้เป็น CEO ของ Lazada หรือเปล่า
เช็ดทุกอย่าง
กับ Win Your Heart The Mission นะครับ ภารกิจ วินพิชิตใจเธอ
Win your heart the mission
ย้ำกันอีกครั้งนะครับ ถ้าอยากมาเจอผมกับพี่ไบร์ทแบบใกล้ชิดสุดๆเนี่ยนะครับกับ
เนี่ยชอบวินทำสีผมแบบเนี้ย
Bright Win Heart to Heart Exclusive Party นะครับขอให้ดู mission นี้ใน LazLive บนแอป
ไบรท์วินเนี่ยเราไม่ได้รู้เรื่องเลยตอนนั้น
Lazada นะครับ
หนูดู
จนจบนะครับ แล้วตอบคำถามท้ายคลิป
เราไม่ได้
ไม่เป็นไรถึงจะมาทีหลังคุณก็ตามเราทันละ
นะครับแค่นี้เราก็จะได้เจอกันแล้ว ส่วนตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปดู mission สุดท้ายของวินกันดีกว่า
พร้อมนานแล้วจ้า
Win Your Heart The Mission ภารกิจวินพิชิตใจเธอ
หล่ออ่ะ ใส่สูทด้วย
จ้า จ้า
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันแคมเปญของเราแล้วนะคะ 11 11 Biggest One Day Sale
ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงคนนี้ด้วยกัน
ที่พวกเราทุกคนจะต้องบริการลูกค้านับหลายสิบล้านคน
เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในกับวินระยะประชิดอะเธออะ
เพราะลูกค้าทุกคนจะเข้ามาช็อปในแอป Lazada ดังนั้นพวกเราจะต้องพร้อมทั้งแรงกายและแรงใจ
ใช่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  เนี่ยเห็นแอบเห็นอีมินโฮ อีกมุมหนึ่งก็คือว่า
และนี่ก็คือภารกิจสุดท้ายที่จะทดสอบน้องวินในฐานะ
ก็ลาซาด้าไง
CEO นั่นคือวันนี้น้องวินจะต้องทำให้พี่ๆพนักงานของ Lazada ทุกคนมีความสุข และผ่อนคลายให้ได้มากที่สุดพร้อมกับการ
แค่น้องวินยืนอยู่เฉยๆอ่ะ
ฉันก็มีความ
รับมือกับ
ฉัน
สุขแหละ
ศึกใหญ่ในวันพรุ่งนี้
ก็มีความสุขแล้ว
รับตำแหน่งไปเลยลูก
น้องวินทำได้ใช่ไหมคะ
ทำได้แน่นอนครับ
น่ายิ้ม
ทำได้แน่นอนครับ โอ้โห วาดมันได้เว้ย เอ้ย
ทุกคนครับ ภารกิจสุดท้ายของผมเนี่ย ผมหาคนช่วยได้แล้วครับ จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจาก
ของตรงนี้เหรอ
พี่ไบร์ทครับทุกคนผมต้องโทรหาพี่ไบร์ทก่อนว่า เขาจะมาช่วยผมได้หรือเปล่า
พี่ไบร์ท โอ้โหท่าเขาเนี่ยแบบ
ฮัลโหล
ยืนอยู่ข้างหน้าแหละ
ฮัลโหล พี่ไบร์ท
เป็นการแสดง
อ๋อ
พี่ไบร์ทครับ
พี่ไบร์ทคะ
พอดีผมมีเรื่องจะให้พี่ช่วยหน่อยครับ พอดีว่าผมมี
พี่ไม่จ๋า
เสียงอ้อนสักขนาดเนี้ย
ภารกิจสุดท้ายที่พี่จะต้องช่วยผมครับ
พี่ก็ต้องยอมแหละดูหน้าพี่
และผมจะได้เป็นตำแหน่ง CEO ของ Lazada พี่ไบร์ทมาช่วยผมหน่อยนะครับ
ผนังสีฟ้านี่มัน Lazada เปล่า
อ่า
เจอที่ Lazada เลยครับพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่รีบไปเจอกันจ้ะ
นี่มันหน้าสารวัตรนี่ นะจ๊ะเอ้
เจอกันจ้ะโอ้ย
ย ไปเอามาจากไหนอะจ๋าจ้าจ๋าเนี่ย
โอ้เดี๋ยวให้ใส่ตีมาแบบ
หล่อไม่แพ้กัน
โอ้
ชมพูฟ้า
โอ้โห้
โอ ย
ฉันอยากจะไปบริษัท Lazada มากเลยตอนนี้
เธออยากเป็นผู้หญิงคนนั้นใช่ปะฉันอยากเป็นวินตอนเนี้ย เฮ้ย
โอ้กอดคอ เอาทำไม
หาอะไรกันอะ
เขาจัดโซนไง
พรุ่งนี้ก็ Lazada 11 11 แล้วนะครับ พี่ๆ Lazada เนี่ยเขาคงต้องเหนื่อยกันมากแน่ๆครับพี่ งั้นเรามาทำสายไหมให้พี่ๆเขากินอร่อยๆ แล้วก็เพิ่มความสุขให้กับ
ใส่ไหม
สายใหม่ล่ะ
เขาดีกว่าครับผม
หรอไม่
อย่าสายนะ พรุ่งนี้คิดว่าจะมาสายใหม่ปะล่ะ
ไม่ล่ะ โอ้นี่
แต่จริงสายใหม่ก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
แต่ดูไม่น่ายากเท่าไหร่
เป็นเขตหนึ่ง
ใช่
พี่จะเอารูปอะไรเอากระต่ายปะเอากระต่ายปะ
ในกรุงเทพเหมือนกัน
ข้อมูล Lazada อยู่ไม่คุยด้วยแหละ
อ๋อ
ผมว่าได้อยู่
โอ้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเว้น
ดูหน้าดูหน้าไป ดูหน้าไป
นี่ไงนิ้วโป้ง
นิ้ว
เฮ้
เยี่ยม
โป้ง
ย
เยี่ยม
ใช่
ทัศนคติเขาอะ ไม่เป็นคนแบบทัศนคติเชิงบวกมาก
ไหนกระต่าย
ไหน
แป๊บ
เลยลูก
กระต่าย
นึง
อ๋อ
ไหนกระต่ายให้เขาทำกระต่ายทำกระต่ายให้แหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
ดูดิ สีฟ้ากระต่าย
หูหลุด
หูหลุด
นี่หู
ในหู
เนี่ยหู
อ๋อ
เนี่ยหู
ฟันกระต่าย
อ๋อ
ขอฟันหน่อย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 หน่อย
ขอฟันหน่อย โอ้ยเขาขายกันดีเหลือเกิน
เอ้
ขอฟันหน่อย
และก็ถึงเวลาที่ผมจะแจกสายไหมให้กับ
ฟันกระต่าย
ขอฟันหน่อยขอฟันหน่อย
พี่ๆที่ Lazada เลยครับผม
ฟันกระต่าย
พร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้ว ขอกินเองฮะขอกินเองฮะ
ขอกิน ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ
เชิญครับเชิญพี่ๆครับ
อุ้ย อิจฉาพนักงาน Lazada
โอ้
แน่นๆเลยค่ะวันนี้ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
นี่ฉันเขินแทน เนี่ยบริษัทเรากำลัง co กับ Lazada เนี่ย ให้ไบร์ทวินมาด้วยได้ไหม
ต้องใช้งบประมาณอย่างสูงเลยนะ
ปกติก็หวานแต่ว่าวันนี้หวาน
แล้วคุณมาประชุมงานที่บริษัทพี่ดีกว่าต่อไปเนี้ย
เพราะว่าไบร์ทวินเป็นคนทำค่ะ
ให้ทำ ให้พื้นที่โดยแบบ
ผมเห็นพวกพี่แหละผมไม่มา
<laughs> เดี๋ยวพี่จองห้องประชุมให้
ก็ดีใจมากเลยค่ะแบบทำงานเหนื่อยๆได้อะไรแบบหวานๆรู้สึกแบบชื่นใจ
อยากให้มาเสิร์ฟทุกวันเลย
เป็นฉันจะพูดเหมือนผู้หญิงคนเดียว
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยครับ
นี่
ไปครับพี่
ไปพี่
กติกานะครับพี่ๆผู้โชคดีนะครับจะต้องทอยลูกเต๋าที่วินและพี่ไบร์ทเอาไปให้นะครับโดยลูกเต๋าแต่ละหน้านะครับจะมีการดูแลที่แตกต่างกันนะครับแต่ก่อนทอยลูกเต๋าจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับแคมเปญ Lazada 11 11 ให้ถูกต้องภายใน 3 วินาทีนะครับหากตอบผิดนะครับจะอดได้รับการดูแลจากวินและพี่ไบร์ททันทีครับ
ซีเรียสมาก
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเชิญยืนตรงกลางเลยครับพี่
มองหน้า
วันนี้เนี่ยมีคำถามจะมาถาม คืนนี้นะครับ3 ทุ่ม Lazada เนี่ยจะแจก Midnight Voucher ใช่ไหมครับ
ไม่
เพื่อใช้ในช่วงเที่ยงคืนถึงตีสอง
ไบร์ทวินรอแป๊บลูกค้าที่สำคัญ
อยากจะ มูลค่าเท่าไหร่
ปลอม
1,111
ปลอมมาก
โอ้โห
เผื่อวันหน้าวันหลังผู้บริหารมาแอบ
ถูกไหมเป็นคำตอบที่
เราต้องเลิกงานก่อน
อนาคตเราก็สำคัญ
เราต้องเลิกงานก่อนแหละ
ถูกต้องเลยครับผม
ใช่อะ ชอบไป
เราก็เข้าไปช็อปตอนเวลาเที่ยงคืนถึงตี 2ที่ Lazada 11
พวกเราอะ
ซึ่งรางวัลต่อไปนี้ที่พี่จะได้นะครับก็คือพี่จะต้องทอยลูกเต๋านะครับแล้วถ้ามันมีทั้งหมด 6 หน้านะครับ ซึ่งแต่ละหน้าเนี่ยครับก็จะได้
ลาพักร้อนกูได้ข่าวมึงลาพักร้อน
ทั้ง6ข้อเลย
ได้หมดเลยครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องได้แค่ข้อเดียว
ต้องได้เลข6
ได้ครับมา
พร้อมไหมฮะ
เลย
เอ้ยแต่น้องคนนี้ก็หล่อนะคนกลางเนี่ย อย่าไปยืนใกล้วินเยอะๆนะจ๊ะพี่ใบมองนะลูกขยับ
ป้าต่อไปห้า
พร้อมนะครับ5 วิเนาะเดี๋ยวขอบูมแมลงแบบ
นั่นๆไปชิดวินอีกแล้วชิดวินอีกแล้ว
พร้อมนะ1 2 3
เอ้ย เหมือนจีเหมือนกันนะ
สวัสดีครับพี่สวัสดี
ไม่กล่าวอ้าง
คุณพี่ชื่ออะไรครับพี่
ทอมครับ
พี่ทอมนะครับเชิญพี่ทอมตรงกลางเลยครับพี่
ได้เลยครับ
วันนี้นะครับผมกับวินมีคำถามจะถามพี่นะครับ
คำถามมีอยู่ว่าพรุ่งนี้นะครับถ้าช็อปสินค้า
พรุ่งนี้วันจันทร์
จะได้เงินคืนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ยากเลยไม่ยากเลย
ง่ายมากง่ายมากผม
เห็นผ่านๆอยู่วันก่อนไม่ชัวร์น่าจะ 5% ป่ะครับ
โอ้โหขนาดเห็นผ่าน
ไม่ชัวร์เลยยังตอบถูกเลยนะครับผม
สุดยอดครับ
ถูกครับถูกครับ
เป็นคนเหมือน
ช็อปสินค้า LazMall นะครับก็จะได้เงินคืน 5%
อีพวกแอบซุ่ม
ครับผมอันนี้
มาไม่ถึงโต๊ะกูสักที
ขั้นตอนที่พี่จะต้อง
ทอยลูกเต๋า
รับรางวัลจากพวกผม
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราสองคนอ่ะ
ฉันก็จะเต้นแรง
เนี่ยพนักงานไม่เป็นอันทำงานแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่าแอบถ่ายอยู่หลังกล้องแบบเนี้ย
ได้ดอกกุหลาบหนึ่งดอกแล้วก็ได้ข้อความให้กำลังใจจากไบร์ทวิน
เขินม้วนหมดแล้วเนี่ย
ขอเชิญ
เป็นฉันได้ดอกกุหลาบกูทับแห้งเลยนะ
ไม่ค่อยมั่นใจ
ตากแห้งเลยนะ
ขอ
คนมาช่วยหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับ
ได้สองคนก็ได้ครับพี่
เชิญครับ สวัสดีครับพี่อะไรนะครับ
ปั้น
พี่ปั้นครับเชิญเลย
ครับผมสำหรับคำถามนะครับพรุ่งนี้เราจะมีงาน 11 11 Super Show ใช่ไหมครับพี่ผมอยากจะทราบว่างานเนี่ยเริ่มกี่โมงแล้วก็มีถ่ายทอดทางช่องทางไหนบ้างครับ
อันนี้เชิญคุณปั้นตอบ
นี่ไงถึงเอาเพื่อนมา
เป็นแบบนี้เหมือนกันหาเพื่อนก่อน
รู้สึก
พี่ออมตอบสิอ้าวเธอทำไมเธอไม่ตอบหน้าน้องอยู่
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ5 โมงทาง LazLive ครับผม
เก่งมากครับ
ให้เพื่อนทอยหรือพี่จะทอยเอง
ทอยดีกว่า
ให้เพื่อนมาช่วยตอบได้ครับพี่มา
โอเคครับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งได้เลยนะเมื่อกี้
เมื่อกี้เราก็พูดถึง Lazada Super Show 11 11 กัน
มีถึงเบอร์ไหน
พรุ่งนี้นะครับ5โมงเย็นนะครับอย่าลืมเข้าแอป Lazada ให้กำลังใจพวกเราสองคนใน Lazada 11 11 Super Show นะครับทาง LazLive นะฮะ Lazada เขาขนทองมาแจกถึง 11 บาท 2 รอบเลยนะครับยังไงก็มาเยอะนะครับ สวัสดีครับชื่อพี่อะไรครับ พี่เอิญนะครับวันนี้นะครับเรามีคำถามมาถามพี่เอิญหนึ่งข้อนะถ้าพี่เอิญตอบถูกก็จะได้รับรางวัล ได้รับรางวัลจากการทอยลูกเต๋า
ใช่ครับคำถามมีอยู่ว่ารบกวนพี่ร้องเพลง Lazada 11 11 ให้ฟังหน่อยครับ
ชอบ11 11ที่ Lazada ถูกจริงๆ
เต้นด้วยอ่ะชอบตรงเนี้ย
วันเดียวที่ Lazada
โอ้โหร้องขนาดนี้
แล้วก็ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนไว้ด้วยนะ
เรามา ลุ้นรางวัลกันดีกว่า
นะครับหนึ่งสองสาม
ฉันวางเลยหก เสียงไฟขำ
ไอ้เลขห้า ได้ถ่ายคลิปวิดีโอกับไบร์ทวิน 5 วินาที โอเคสำหรับคำถาม
เป็นอารมณ์อยากได้อะไร
คืนนี้นะครับ Crazy Band Mega Offer นะครับมีตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลาไหน
ไม่จะไม่อยากได้ถ่ายคลิปเพราะว่ายังไงคลิปอะก็มีเพื่อนถ่ายให้อยู่แล้ว
มั่นใจมากเลย
เวลาไหนครับเวลาไหนครับ
ข้อความ
ตี 2ครับ
ตอบถูกทุกคนเลยอ่ะถูกต้องครับผมได้รางวัลโอเค
ถ้าเขาตอบไม่ถูกเนี่ยคือเรื่องงานใหญ่ของเขาเลยนะ
หนึ่งสองสาม
มันหมายถึงอนาคตเลยอะไม่เขาก็เห็นสคริปต์อยู่แล้วว่าถามอะไรบ้างให้เตรียมไว้นะเพื่อนๆคำตอบ
และในวันพรุ่งนี้นะครับเขายังมี big surprise นะครับเวลา 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับและก็2ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับเข้าแอปรอกันได้เลยนะครับ คือคำถามง่ายมากครับพี่ ถ้าเกิดว่าช็อปสินค้าใน LazMall เนี่ยนะครับจะได้เงินคืนกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
บริษัทเรา ยังไงแล้วใครลงมา
ถูกต้องนะครับเก่งมากครับผม
โอเค
เพราะฉะนั้นนะครับได้รับรางวัลนะครับมีสิทธิ์ในการทอยลูกเต๋าลูก
จะเป็นพี่เป็นพี่วายโยนดีครับ
น้องว่าน้องว่า
โอเคอ่ะพี่วายโยน
อุ้ยรู้จักชื่อด้วยพี่เป็นน้องวาย
ก็เขาก็มีชื่อไงครับก็ต้องเดินไปหาเขาไง
ตกใจมีสิทธิ์ได้เลือกสองข้อเลยเหรอ
อุ้ย ใจ
มีสิทธิ์เลือกสองข้อเลือกคนละข้อไหมครับ
อุ้ยฉันอยากได้หมายเลข6
พี่ขอถ่ายรูปโพลารอยด์กับไบรท์วิน
โอเคพี่วาวอะไรดีครับ จ้องตานะครับโอเค
หนูไม่เอาหนูไม่กล้าจ้องตาว่ะ
นี่ไงนี่ไง
อุ้ยแต่ฉันอิจฉาที่ไบร์ทมาประชิดตัวผู้หญิงคนนี้
ครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พี่วาวจะต้องจ้องตากับพวกผมคนละ5 วินาทีนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มที่วินวากันก่อนเลยครับ
วินวา
โอเคนะครับพร้อมนะครับทุกคนไปครับ
อุ้ยได้จ้องตาอำเลือกอันนี้ปะ
ไม่เอาฉันเขิน
เดี๋ยวนะ
ดูไปดูไปดูไป
เธอไม่ได้จ้องเธอเขินทำไมตอนนี้เธอก็เขินแล้วเนี่ย
3
4ลูกตาครับ1 วิ4 5
และนี่นะครับก็ถึงตาไบรท์วานะครับ
5 วินาทีนะครับเริ่มครับ
โอ้
อุ้ยขยับมาทำไม
ดูวินดู
ตาสั่น
ตาสั่นใครตาสั่นอ๋อคนนั้นตาสั่นเหรอ
4.6
16 วิ
5ครับผม
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
คือเขาตื่นเต้นจนตาเขาสั่นเลยตาเขาอะจนพี่ไบร์ทบอกเขาว่าตาสั่นเลย
คนสอนหนังสือน้องวิน
ใช่จริงๆเนี่ยคือเขาเป็นผู้ช่วยเหลือในการจบครั้งยิ่งใหญ่ของผมเหมือนกันถึงเวลาที่ผมต้องทดแทนบุญคุณนะครับผมให้พี่ปิวเนี่ยร้องเพลงของ Lazada 11 ให้ฟังครับ
ดูด้วย
โอเค
3 4ไป
เต้นด้วย
วินบอก3
โอเค
เหมือนจะเขินนะ
สุดยอดมากๆสุดยอด
ฉันเชื่อเพื่อนฉัน
โอเคครับพี่
อุ้ยร้องเพลงได้เหรออย่างเงี้ย
พร้อมแล้วไปครับ
โอ้ยฉันเมื่อยหน้า
เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
สำหรับเลข2นะครับผมก็มีจะต้องนวด
15 วิ
15 วินาที
15 นาทีตกใจ
โอ้ดู
จับเวลาเลยค่ะนาฬิกาเดินช้าลงนะคะ
ขมับขมับ
ขมับนะครับ
ขมับ
ขออนุญาตนะฮะ
ฉันไม่เลือกข้อนี้ฉันเขินแต่น้องจะต้อง
เขาทอยลูกเต๋าได้
15 วิพอไหมครับ
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สำหรับคำถามนะครับ คืนนี้เนี่ยเราจะมี Midnight Voucher แจกใช่ไหมครับที่เราจะใช้ในช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2ที่จะแจกตอน3 ทุ่มเนี่ยผมอยากจะรู้ว่ามูลค่าเท่าไหร่ครับ
1,111 บาทค่ะ
งั้นเชิญรับรางวัลจากพวกเรา
ดูดิเรามานั่งใกล้ๆแบบ
เอาให้เขาไปไหนอ่ะ
โอเคเลข6
เอาเป็นโปสการ์ดกับโพลารอยด์
ได้ครับ
ได้เลยครับ
โอ้ยเนี่ยที่สิ่งที่ฉันอยากได้
คืนนี้เวลา3ทุ่มตรงนะครับ อย่าลืมนะฮะเข้าไปที่แอป Lazada นะครับเก็บคูปองส่วนลดกันได้เลย แล้วพอเที่ยงคืนเนี่ยก็เข้าไปช็อปกับ Lazada 11 11 ได้เลยครับ
11 11 Super Show เนี่ยนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเริ่มเวลากี่โมงนะครับ ทางช่องทางไหนบ้างครับ
11 11 Super Show นะคะ เริ่มในวันพรุ่งนี้เวลา 5 โมงเย็นที่ช่องทาง LazLive เท่านั้นนะคะ
เท่านั้นนะครับ โอ้โห ถูกต้องครับผม
ใช่ใช่
ปั๊บปั๊บปั๊บหลบหลบ ถ่ายรูปโพลารอยด์กับไบร์ทวินหนึ่งรูปครับ
แล้วอะไรวะ
เป็นอะไร
พรุ่งนี้นะครับ5โมงเย็นครับ ผมอย่าลืมเข้าแอป Lazada มาให้กำลังใจพวกเรา
ฉันก็ดู พูดอยู่คนเดียว
สองคนนะครับใน Lazada 11 11 Super Show นะครับทาง LazLive ครับ Lazada นี่เขาขนทองมาแจกถึง 11 บาท 2 รอบเลยทีเดียวยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ไม่ได้ทำนะพี่ไผ่ทำไว้แล้วนะใส่ไว้
อิจฉาคนเนี้ยคนที่ได้จ้องตา
Lazada 11 11 Secret One Day Sale
ผู้หญิงคนนี้สวยนะ
From the past three missions, you have proven you can be a great entertainer that can help Lazada to be a more fun, more young, and a more energetic brand. So we have made our decision. We want to officially appoint you to be our CEO, the Chief Entertainment Officer of Lazada. Congratulations!
Thank you.
ทุกวันนี้วินทำงานที่ Lazada นะ
ใช่ใช่เขาเป็นคนผู้บริหาร
Congratulations!
Thank you. I'll do my best.
Looking forward.
หน้าเขายิ้มตลอด
ใช่
โอ้โหเมทาวิน CEO
โอ้โห cool เชีย
หล่อ
cool
ทุกคนครับสำเร็จแล้วนะครับกับ
สองชายอะ
3 ภารกิจพิสูจน์ความสามารถของผมในฐานะ CEO นะครับ หรือว่า Chief Entertainment Officer นะครับ นี่ครับผม
ดูตำแหน่งเขาก่อน
CEO คนใหม่
ประธานการสร้างอะไร
ก็อยู่ตรงนี้เลยครับทุกคน งานนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ความร่วมมือและก็กำลังใจของทุกๆคนนะครับผม แต่ผมกับพี่ไบร์ทนะครับยังมีอีกหนึ่งคำถามให้ทุกคนนะครับ เพื่อลุ้นรับบัตรไบร์ทวิน
คิดว่าเขาถ่ายวันเดียวเลยปะ
Exclusive Party นะครับ
ทั้งสามเทป
EP นี้นะครับเหมือนเดิมนะครับ เราแจกบัตรอีก
มีไปที่นี่3
9 ใบนะครับคำถามก็คือนะครับถ้าคุณมีเวลา 11 ชั่วโมงนะครับ คุณอยากทำอะไรกับไบร์ทวิน
ไม่ใช่แบบว่าถ่ายแป๊บๆเหมือนพวกเราถ่ายแป๊บๆ
Win Your Heart The Mission สองคนที่ให้เหตุผลโดนใจวินและทีมงานจะได้รับบัตร VIP ไปเลยครับ และสำหรับ 7 คนที่รองลงมานะครับ ก็จะได้บัตรเข้างานแบบปกตินะครับ ขอย้ำนะครับว่าต้องเป็นคอมเมนต์ที่อยู่ใน LazLive เท่านั้นนะครับ เล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึงเวลา 5 ทุ่ม 59 นาทีนะครับ ของวันที่ 11 พฤศจิกายนครับ ฟังกันให้ดีนะครับ ตอนนี้บัตรมีไม่มากแล้วนะครับ ตามลุ้นรับบัตร Bright Win Heart to Heart Exclusive Party ได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ ก็คือใน Crazy Fat Sale นะครับเขามีบัตรมาแจกอีก 55 ใบนะครับ
เนี่ยที่เราไม่ได้ เราไปรอนะ
ไปวอลแวร์ไปวอลแวร์หน้างาน
ราคาใบละเพียง 11บาทเท่านั้นนะครับ รอบละ 11 ใบนะครับ
ทำไมถึงไม่กด
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ทุกคนต้องรีบแล้วนะครับ ส่วนช่องทางที่2เนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ตอน 5 โมงเย็นนะครับ เข้าไปดู 11 11 Super Show บน LazLive นะครับเขาเอาบัตร VIP มาแจกอีก 11 ใบนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ และอย่าลืมเข้าแอป Lazada นะครับ
เนี่ย
ไปซื้อบัตร Rabbit ไลวินและก็พี่ไบร์ทนะครับ
วันละบิด
เริ่มขายแล้วนะครับ ใบละ 150 บาทเท่านั้นนะครับ รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าแอป Lazada นะครับ และพิมพ์ 11 11 All Stars นะครับ หรือว่า 1 4 ตัวแล้วตามด้วย
All Stars
All Star นะครับ ในช่องค้นหาได้เลยนะครับ ทุกคนครับ ก่อนจากกันนะครับผมขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ
ครับ
เริ่มเที่ยงคืนนี้แล้วนะครับ กับ Lazada 11 11 เข้าแอป Lazada รอไว้เลยนะครับตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตี
ทีมงานทาลิปสติกให้พี่ไบร์ทหน่อยได้ปะ
2นะครับ เขาจะมี Crazy Brand Mega Offer นะครับเขาจะขน
ทาแล้ว
ลูกฉันหน้าซีดไปหมดแล้วน่ะ
แบรนด์ดังมาลดเพียบเลยครับ
แต่เขาก็คีปสีฟ้าสีชมพูตั้งแต่แบบ
และตลอดทั้งวันนะครับคุณยังจะได้รับเงิน
ดูดิเห็น
ต้น
คืน 5% เมื่อช็อปสินค้าใน LazMall ทุกชิ้นเลย
ปะ ไม่ได้ทาลิปไปพี่ไบร์ทอ่ะ
คือบ้านคือแบบ
นะครับส่วนสำหรับใครที่อยากจะเท่ดูดีแบบผมนะครับในวันนี้นี่ ใส่มาทั้งวัน
เท่จริงๆ
Tissot เรามีโปรมาฝากด้วยนะครับสำหรับรุ่น Chrono XL นะครับลดไปเลย 15% นะครับแล้วก็รุ่นอื่นๆเนี่ยลดสูงสุดถึง 50% เลยนะครับและเขายังมีของแถมทุกออเดอร์เลยนะครับยังไงก็เข้าแอป Lazada ไปกดใส่รถเข็นกันไว้ได้เลยแล้วเที่ยงคืนก็ไปช็อปกันเลยครับ
แล้ววันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามทั้ง
ครับ
3 EP นะครับ ไปช็อป Lazada 11 11 กันเยอะๆนะครับ
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปช็อปกันด้วยจ้า
Win Your Heart The Mission ภารกิจวินพิชิตใจเธอ
ช็อปทุกซีซั่นที่ไบร์ทวินมาบอกว่ามีโปรโมชั่น Lazada สาบานเถอะ
ใช่
อือหืออืมเพราะว่า ล่าสุด
เราคือทาสการตลาด
ใช่ใช่ใช่
ที่สำคัญทาสไปวิน
ถ้าไปวินอือหือไม่ว่าสินค้าอะไรก็ตามอือหือ
ขอให้น้องเอ่ยปากมา
ใช่
ก็ได้เงินเราไปหมด <laughs> ทุกช่องทาง
เราก็เลย ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยกล้าบอกใครว่าไม่ต้องอันนี้ก็ได้ชอบแล้วค่อยแบบว่าอุดหนุนน้องแต่คือตัวเองก็ยังทุกอย่างเหมือนกันอือหือ
เป็นยังไง อุดหนุนทุกอย่าง support เขาเรียกเป็นการ
อืม
support
support แหละ
ศิลปินที่เรารัก
แม้กระทั่งมือถือก็ยังตัดสินใจไม่ได้
ไม่เดี๋ยวเขาคิดว่าเราซื้อจนเราเดือดร้อนนะเราไม่ได้ซื้อแล้วเดือดร้อนนะจ๊ะทุกคน
เราไม่ได้ เราพิจารณาแล้วอ่ะฮะ
พิจารณาแล้วซื้อที่จำเป็นด้วยนะ ซื้อที่จำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆนะเดี๋ยวเขาคิดว่าเราแบบมาขายของให้แบบไม่ลืมหูลืมตาลืมอยู่นะ
ลืมไหมลืมไหมลืม
นี่ฉันลืมอยู่นะ ไม่ตลกเราต้องไม่ขำ เราไม่ใช่สายฮาเราเป็นสายสวย ฉันคือสายสวยอ่ะ
น่าจะเป็นอะไร
เนี่ยเราจะพูดอะไรวะลืม
อากาศมันร้อน
เปิดแอร์อยู่
อ่ะไปไปรีบพูดสิอ่ะ
อ่ะก็คือให้ทุกคนที่แบบว่าคิดถึงน้องก็สามารถเข้าไปดูได้ นี่ก็เป็นอีกไลฟ์อีกเขาเรียกอะไรเดียอีกไม่ใช่ไลฟ์อีกคลิปหนึ่ง
คลิป
คลิปหนึ่ง
ภารกิจของน้อง
เออที่น่ารักแล้วก็
ของ Lazada เนอะ
จะได้เห็นกิมมิคของการแบบห่วงเล็กๆ จากพี่ไบร์ทกับน้องวิน ถ้าใครสังเกตดูให้ดีนะ
ลูกกระต่ายลูกกระต่าย
ถ้าใครสังเกตด้วยดีนะเขายังมีความนะสายชิปใหม่และแม่สายชิปใหม่แล้วเดี๋ยวฉันก็ดูเขาบน
มันแอบแบบ
มันแอบมีอ่ะทุกคนเข้าใจปะ
คือเขาไม่ได้สร้างแต่แบบว่ามันเหมือนแบบเขาแบบมาเองอะมาเองแล้วก็แบบ
หรือเราอ่ะไม่สามารถ move on ได้จากความเป็นสารวัตรไทยหรือว่าคู่จิ้นของไบร์ทวินของเราได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่า
หรือเราคิดเอง
อย่างตอนนับเวลา เร่งมากเลยนะพี่ไบร์ทอ่ะตอนที่เขาจ้องตาเห็นปะเออเงี้ย หรือว่าแบบตอนทำลูกกระต่ายแบบขอฟันหน่อยเนี่ยมันก็ดูน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ
ทำไมต้องทำกระต่ายอะ
เออทำกระต่าย
ตัวอื่นได้ไหม
แล้วก็แบบน้องทำออกมาแบบ อะไรก็นี่ไงเยี่ยมเนี่ยมันเขาแบบมีความน่ารักช่วยเหลือกัน
เฮ้ยนี่ไงมันออกไปเป็นรูปร่างนะ ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
คู่สร้างคู่สมคู่ผลักคู่ดัน คู่บุญบารมีคู่หนุนคู่อะไรดี
คู่มาให้พวกเราได้มีความสุขอะ
คู่กันขั้นกู
คู่กันขั้นกู
เออ
โอ๊ย
อ่ะให้ทุกคนไปดูกันนะจ๊ะ ใครจิ้นหรือใครรู้สึกแบบมีความสุขหรือชอบแบบไหนก็แชร์กันเข้ามานะเออ happy แบบไหนก็แชร์กันเข้ามาเพื่อให้คนที่เขามาดูตามพวกเราอ่ะเขาจะได้แบบเออดูได้เป็นแนวทางแล้วก็
เราแบบว่าความรู้สึกเดียวกันหรือเปล่าวะ
เหมือนกันเปล่าวะ เนี่ย
ไปบอกจบสิ
ไปเราต้องออกนอกโลกละตอนนี้
ใช่ใช่เราต้องออกนอกโลกละ เราอยู่ในโลกนี้มา
ทั้งวันละวันนี้
ทั้งวันละ
โอเค อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย